โอเค
ทำงานหนักมาก
เออผ่าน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  ต้องรักษาทั่วชีวิตเลยนี่
ยอดยอดยอด ปีหน้าเอาอีกปีหน้าเอาอีก ลงท่วมไทย
สวัสดีครับพี่ เดี๋ยวให้มดพาไปเวียนนักรอบโอ้โหโคตรสวยเลย
เอาจับข้างๆด้วยระวังของด้วยเอา
พี่ปูระวังมันได้บัตรนะครับ เชิญเชิญเชิญ โอเคพร้อมไหม เอ้ย ไม่ท่าอะไรของมันวะ ข้างล่างในอะสวยวะ โอ้ยไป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 
ลึกไหมเตรียมเตรียมได้นายเตรียมได้นะ
ไม่ลึกไม่ลึกต้นยืดเลย
นี่ก็
<laughs> โอ้ย ไม่ลึกพี่ยักษ์ยืนอยู่นั้น เอ้ย โอ้ย ไอ้ยาไม่ได้เอาไม่ได้เอาถุงกันน้ำมาด้วยจริง
เช็คขาเช็คขาเช็คขา
ไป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  เอาไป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 
โอเคเดินทาง
พร้อมครับพร้อมครับ
โอเคขอบคุณครับ ไปเดินทางได้ เอา
ข้างหลังพร้อมไหมข้างหลังพร้อมไหม
ระวังมือระวังมือ
เลยพาชมน้ำไปนั่งใต้คอลมพัดใจถึงพอ พี่ก็น้องวายไม่หายต้องใจอ้าวยาวยาวยาว วันนี้ไม่มีแดนเซอร์ครับผมบอลด้านหน้าเวทีออกมารำกันสักนิดหนึ่งฮะ ไม่เคยขัดเลยเนี่ย มาไกลจัดให้หมด เต้นด้วยครับต้นนี้ขอมาเต้นด้วยครับ แม่ถูกใจเพลงนี้เหรอ ขอบคุณครับ อยากจะเทโรงเรียนรามตามเพื่อนเข้าว่าเด็กใต้เพื่อนไม่ซาไรใส่เบกเอพาดานทำพอได้นอนจนถึงวันตายไม่ไป
วีเอาใจ เป็นอาชีพที่ต้องใช้การโกตั้งแต่เราโตยันตาโต มาดันไปนะคะอยากลดให้หน่อยนะคะอยากลดให้ เมรอนอีเมรอนเมลอนเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เมรอนอีเมรอนเมลอนเลย
มันต้องอย่างนี้สิเว้ย เอวอยู่ไหนเอวอยู่ไหน อยากยิ่งใหญ่อยากเป็นเศรษฐีอยากมีบ้านมีรถยนต์อยากมีสุขมีเงินและสะสมเป็นศิลปินดารา
เอาได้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 
พี่มดว่าจัดไปยี่สิบเพลง เพลงละต้น
นี่แหละ โอ้ย
จะมารุนเลยนี่
อ้าวเนี่ย
ได้
กดสองทีแล้ว
ครับ เออเจอที่เจอที่นี่มารุ่นได้เลยครับ รุ่นค่อยๆนะครับรุ่นค่อยๆนะครับ เฮ้ยแป๊บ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  อย่างเดียวกุ้งให้ไปสองตัวเลย มีมีเสร็จแล้วพี่ตอนนี้ช่วยเขาเสริมจะได้ ฮะฮะ เฮ้ยกุ้งให้ไปตัวนึงอย่างเดียว
ออกเดินทางมาถึงไกลแสนไกลเจอผู้คนมากมายหลายหลากอยู่แค่เพียงข้ามวัน
กุ้งให้ไปตัวนึงอย่างเดียว ผม
พอสว่างรุ่งสางก็ต้องจากต่างต้องออกเดินทางไปไกลแสนไกลแต่ฉันจะฝากความรัก
เอาเอาตัวที
ไว้ที่เธอ เมื่อเธอเดินทางเธอจะเก็บตัวไว้ ว่ามีคนคิดถึงเธอแม้ห่างกันเท่าไหร่ไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน
ค่อยลุ้นปีใหม่ แล้วก็ ก็ น่าจะข่าวดี
ก่อนลา บอกกันก่อนได้ไหม
น่าจะข่าวดี ก็ขอบคุณพวกเราทุกคนนะครับที่
ไม่ว่าไกลเท่าไรเรายังจะคิด
ร่วม
ถึงกัน
ร่วมแรงร่วมใจกัน
เอ่ยแค่เพียงคำลา
นะครับที่มา
แต่ใจไม่ร้างลาไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน
ที่ฝ่าฟันในหน้าที่การงาน ขอให้ก้าวต่อไป
ก่อนลาเธอจับมือกับฉัน
ปรบมือหน่อยปรบมือหน่อย
ทุกเรื่องใดไม่หวั่นพักมันให้เธอผ่อนคลาย
มีวัด
เอ่ยแค่เพียงคำลา ไม่ต้องมีสัญญาไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน ก่อนลาเราเป็นเพื่อนกันแล้วไม่ว่านานเท่าไรยังไงก็เป็นเพื่อนกัน เอ่ยแค่เพียงคำลาสักวันจะกลับมาไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน ก่อนลาก่อนจะผ่านคืนนี้แค่ได้มีความสุขแค่นี้ก็มีแรงใจ เอ่ยแค่เพียงคำลาพ้นค่ำคืนนิทราไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน
กลัวไม่กลัวไม่ยก
ก่อนลาบอกกันก่อนได้ไหม ไม่ว่าไกลเท่าไรเรายังจะคิดถึงกันเอ่ยแค่เพียงคำลาแต่ใจไม่ร้างลาไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน
ขอบคุณมากขอบคุณทุกๆคนมากครับ
ก่อนลา เธอจับมือกับฉัน
ขอบคุณทุกๆคนมาก
ทุกเรื่องใดไม่ วันพักมันให้เธอผ่อนคลาย เอ่ยแค่เพียงคำลา ไม่ต้องมีสัญญา ไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน ก่อนลา ก่อนจะผ่านคืนนี้ แค่ได้มีความสุขแค่นี้ก็มีแรงใจ เอ่ยแค่เพียงคำลา สักวันจะกลับมา ไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน ก่อนลา เราเป็นเพื่อนกันแล้ว ไม่ว่านานเท่าไรยังไงก็เป็นเพื่อนกัน เอ่ยแค่เพียงคำลา
โอเคครับโอเคครับ
ถึงค่ำคืนนิทรา ไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน ก่อนลา กอดกันก่อนได้ไหม ไม่ว่าไกลเท่าไรเรายังจะคิดถึงกัน เอ่ยแค่เพียงคำลา แต่ใจไม่ร้างลา ไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน ก่อนลา เธอจับมือกับฉัน ทุกเรื่องใดไม่หวั่นพักมันให้เธอผ่อนคลาย เอ่ยแค่เพียงคำลา ไม่ต้องมีสัญญา ไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน ก่อนลา ก่อนจะผ่านคืนนี้ แค่ได้มีความสุขแค่นี้ก็มี